เอาเข้าแล้วครับ
โอ้ thank you thank you
เอาเข้าแล้วครับ
ฝนมาแล้
นี่นะคะเราก็มีแผนกยกโทรศัพท์ยกกล้องนะคะ
วเย้ ยกโทรศัพท์ยิ่งลำบาก
โอ้ย ไปทางไหนเนี่ย เดี๋ยว ไม่งั้นเดี๋ยวโทรศัพท์เพื่อนฝูงจะ พี่น้องยูทูบเบอร์จะเปื้อนนะคะ โอ้อะไรนะ จะเปียกจะเสียนะคะ เราก็
สวัสดีค่ะย่าอะไรมางามแท้นะคะ FC
อ่ะ นี่นะคะเราก็ช่วยดูกล้องให้นะคะ
ย่าอีหยัง แท้นะคะ
โอ้ดีนะได้ร่มใหญ่นี่
ฝนเทลงมาเทลงมา
มาเทลงมา
ให้หน้ากูหงหน้ากูหง
เวลาเราทำงานเราก็จะอยู่ด้วยกันนั่นแหละ
หน้ากูโฮง
ถ่ายคลิป
ทรงคอยเปียกทรงคอยเปียกทรงคอยเปียก
ใกล้ใกล้แจก ใกล้ก็แจกคือมาเล่า
<laughs> โอ้ย รู้สึกจะร้องเพลงนี่ไม่ถูกสักเพลง จบไม่ลง ขึ้นไม่ถูก
นั่นแหละจะได้ไม่ติดเหลือง
<laughs> โอ้เสียงดีขนาดติดเหลืองเลยเหรอเสือ
นักร้องเสียงเพี้ยนนะคะ
แม่น
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้ว
ได้แล้วได้
โอ้ยก่อใหญ่เถอะเนาะ
ฝนเอ้ยแล้วทำไมถึงตก
พอกบมันร้องดังอบอบ
ยังไม่ร้องเลย
เอาอบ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 นี่ไง
ตกใจกบที่พันในห้อง เมื่อกบห้อง
อะไรนะแม่
ตกพอกบมันร้องเรียก
กบบ่ทันในห้อง
หาเดี๋ยวมันหนัก
ฝนบนฟ้า
เดี๋ยวไม่ไหว ก็ยังชั่วหน่อยเว้ย พอไหวอยู่
เฮ้ย
อย่าเอาเยอะเสือ
แอนโทรศัพท์
พี่ดาวโทรมา
แอน
สวย
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
แอน
เขาเรียกว่าเคอรี่นะคะ
โทรศัพท์
แอนโทรศัพท์
แอนโทรศัพท์
ไอ้รับเลย รับเลยสวัสดีค่ะ
ใครจะไปรับ
โอ้ย
พี่เจ้าโทรมาเด็กอะ
แอนกดไปทางไหนนะพี่กดแล้วไม่เห็นนั่นเลย
โยนน้ำ โยนลงน้ำเลย
อ๋อโยนลงน้ำ
เอาวิ่งมารับเอง
รับบ่รับกระยาเขานะเฮ้ย
หืม
เดี๋ยวเสือล้างก่อนเดี๋ยวนะล้างก่อน
รับบ่รับกระยาเขาดอก
ล้างด้วยกันบ่
เหงาดิอยู่คน
ไม่ใช่เครื่องหนูที่ไหน
เอานี่ของใคร <laughs> ยายฮันนี่โทรศัพท์
โอ้ย
คิดว่าโทรศัพท์แอนลืมดูกระเป๋า
โอ้ย
ขอโทษทีโทษทีโทษที
วิ่งสิจนแบบหน้าเหลือกหน้าหลอก
ฮะ
วิ่งเลยจะไม่แอน
ของยายแหละ
พี่เฟื่องบอกว่ามีสายเข้า วิ่งสิจนหน้าเกลือก หินเหยียบก็ยังวิ่งมา โอ้โห FC นั่น
ขอโทษที
ไม่เจ็บเลยจะไม่แอน
ขอโทษที ขอโทษทีข้าน้อยผิดไปแล้ว
เขาไม่ยอมดูกระเป๋าเลย
พี่ลืมดูกระเป๋า ทั้งที่ตัวเองก็ยกมานะ
นี่ สัญลักษณ์แว่นตา
ชอบผู้ใดก็โทร
ลืมไป
มา
ผู้ใดก็โทรมาเด้อ
สัญลักษณ์กับมันแว่นตา
ไผโทรมาเนาะ
โอ้ย
จะได้ลงคลิป
โอ้ ปู่คือใครแน่แท้
อย่าให้ลูกดูเถอะลูกลำบากแม่ เดี๋ยวลูกจะสงสารแม่
โอเคนะคะสำหรับที่ขออนุญาตลงคลิปนะคะฝากช่องปืนสาระน้องฟางกกอกฝากสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ
แล้วก็บอกว่าแม่กลับบ้านด่วน
สวัสดีค่ะ
แมน
นึกว่าแต่ซัมซุงโทรมา
ไม่ต้องดูเด้อลูกเด้อ
อ๋อ ไอ้นั่นนะ ที่เอาไปซ่อมอ่ะ
อืม
จ้า
ค่ะเดี๋ยวตอนเที่ยงจะกลับไปซื้อมาให้ค่ะ
เหรอ ของเพื่อนๆเออ
นี่นะฮะบรรยากาศ
ดีเนาะวันนี้ฝนตก
ถ้า
อืม
ไม่ร้อน
ไปของ ตัวเองทำคนเดียวใช่ไหม
สวยกับข้าวเลยนะ
อืม
นั่ง ต้องตีเป็นทีนะฮะ
โอ้
แม่บุญถิน
เดี๋ยวอันนี้
แม่บุญถินไปของตัวเองก็นึกเพื่อนเพื่อนบ้าง
โอ้โหกระเป๋าอยู่เงินตัว
เอาใจไปช่วย
แล้วในน้ำก็จะมีปุ๋ยนะครับชุดเก็บอะไรจากดินไปด้วยนะฮะ
ด้วยนะ
อ้าวตอนนี้ฝนตกแล้วทุกคน
เฮาเปียกแล้วเฮาเปียกแล้วมันเบอร์นั้นได้เฮ้ย บ่มีเห็นเปลี่ยนได้เฮ้ย
จุดที่ข้าวไม่ขึ้นนะฮะ
ไม่มีเสื้อผ้าเปลี่ยนนะจ๊ะ
แมน
บ่มีเสื้อผ้าเปลี่ยนเด้อ
เกิดขึ้นใหม่ได้นะ
ฝนลงแล้วนะคะฝนลงนะคะ นี่นะคะก็แม่ละนะคะ ก็ ถอนหญ้านะคะ มาเด้อมาเด้อไม่มีเสื้อผ้าเปลี่ยนเด้อ
ข่อยบ่มีเปลี่ยนเด้อพี่น้อง
อยู่นี่แหละไม่ต้องลงมันไม่มีเปลี่ยนแล้วมันกำลังไม่สบายเด้อ
ตอนนี้ฝนก็ตกแล้วนะคะ FC
เอาแม่ขึ้นมาก่อนแม่ เสือ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
หลานชายคนเดียว
ตอนนี้เรา
บอก
วิ่ง
เจอ
แล้วว่าให้เอา
เลย
ฝนแล้วนะคะตอนนี้เราเจอฝนแล้ว FC
กล้องไว้นี่ เอาไปไว้กลางทุ่งนาล่ะเป็นไงล่ะทีนี้
โอ้โห
โอ้
โอ้
เอา
เอาวิ่งกันวิ่ง
โอ้โอ้
วิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่งวิ่งวิ่ง
โอ้โอ้
แล้วหนีฝนแล้ว
วิ่งวิ่ง
โอ้โอ้โอ้
เร็ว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 โอ้
เอ้ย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 
ได้ช็อตเด็ด
โอ้
โอ้
ป้าไทยบ้านวิ่ง
โ
นี่
จัง
ห
นะคะ
เลย
โอ้ย
โอ
โอ้ย
้
โอ้ย
โอ้ย
โหทุกคนสะบักสะบอมกันเป็นแถวเลย
นี่นะคะ
นี่
งานนี้
นี่นะคะ
ในที่สุดก็หลบในร่มนะคะ
อ้าวแม่ทินอยู่ตรงนั้นเองมาเข้ามาเข้ามาไม่ได้
คือกองอำนวยการนะคะ
แกมี
ไม่มีเสื้อผ้าเปลี่ยน
ชุดเปลี่ยน
ตอนนี้เราไม่มีเสื้อผ้าเปลี่ยนนะคะ
มีไหมเอา
เราไม่มีเขามี
เราก็เลยจำเป็นจะต้อง
นี่นะคะแม่ทินอยู่ที่ทุ่งนานะคะ
รีบมาก่อนนะ FC
เนาะ
ไม่งั้นเราจะหนาวกัน
ไป โอ้นี่มันจะตกหนักเลยนี่
ฝนจะตกจริงๆด้วย
ตัว
เราจะต้องรีบวิ่งไปที่ศูนย์ทำการ
อยู่ในร่มมันจะมา
ใช่
ไม่ไปไม่ไปอยู่นี่แหละ เดี๋ยวเราก็ลงอีกให้มันเดี๋ยวก็เสร็จนะนี่
ให้มันจุ่มนี้แล้วเนาะ
ไม่ให้มันหยุด
จุ่ม
เอาตรงนี้
หยุดก่อน
ให้มันหยุดจาน
ก่อน ตรงนี้ก่อน
ให้ฝนหยุดก่อนแล้วเราค่อยมาลงใหม่
แล้วก็ ถ้าน้ำเยอะเราก็มาทำตัวนี้
นี่คือสมาชิกของเราโดนน้ำป้อมแมมมอมแมมกันอยู่นี่
มาอะไรหนูส่งถังข้าวสาร
สวยสวยสวย หนูตกถังน้ำค่ะ
แป๊บเดียวนะคะ แป๊บเดียวก็จะสำเร็จแล้วนะคะแต่ว่าฝนตกก่อนนะคะ
เนี่ย ฝนตกก่อน
ตอนนี้เราก็หลบฝนก่อนนะคะ FC
นี่นะคะฝนลงเม็ด
เพราะ
เพื่อ
นะคะ
ว่าแต่ละคนไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนเลย
ใช่
ไม่งั้นจะนั่งหนาวกัน
นี่นะคะ
โห
เดี๋ยวเราจะเปียกกันนะคะ
อันนี้ก็เป็นทีมสวนะคะเขาตั้งชื่อให้แล้ว
อะไรจะนั่งผิงไฟแบบนี้บ่
อยู่ในนั้นก็มีเราด้วยโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าเราจะอยู่ในทีมส
แม่ทินมากลางร่ม
ก ำลังเกิดใหม่เอามันหยุดแล้วมันก็นะหยุดแล้ว
ว
ก็อยู่ในทีมสวมันดีนะแอน
มา
แค่นี้นะคะขอขอบคุณ
หายากนะ
แต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์
หายากนะทีมสวเนี่ย
กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้แม่ดา
ใช่
เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
แฟมิลี่ด้วยนะคะ
แอดชิดบอกว่าสวคืออะไรนะทิ
กราบขอบพระคุณค่ะ
สวยโว้
สวยเว้ยนะ
ย
โอ้สวยเว้ยนะคะเนาะ
นี่
เฮ้ย
นะคะดูแล้วสวของ
นะคะก็
ถ้า
เราแต่ละ
ฝน
อีกจุ่ม
คน
ตกนะคะ
นั้นมันออกก็แรงดูดีเนาะ
ไหน
เออถ้าเราต้อง
อ่ะตอนนี้เราถอนหญ้าแล้วอุ้ยเราจะเห็นต้นกล้าเลย
เอาจุดเด่นนี้ออก
โอ้เราเห็น
ใช่เรา
นะคะเราต้อง
ต้นกล้า
เห็นต้น
เอาจุดเด่น
เลยนะ FC
ข้าวแล้ว
นี้ออก
เห็นไหมนี่เห็นต้น
นะคะ
พอดีลุง
ข้าวเลย
นี่
ป้ามาลุงป้าก็จะไม่ได้เห็นจุดเด่นนะคะลุงป้าก็จะบอกว่า
นี่นะคะ
โอ้โหโอ้เสือมาถ่ายมาเห็นพวกเราพอดีเลยนะน่ะเขาได้วิว
นี่ค่ะยังมีจุดนมตรงนั้นกระจุกนะ โอ้ได้เขาได้ช็อตเด็ดเลย
ใช่เขาได้ช็อต
สวย
โอ
เด็ด
เราก็เด็ดคนเดียว
้เสือหลบอยู่ใต้
ต้องร้องเพลงแบบนี้
ฮะ
บ้านน้องอยู่ฝั่งทางนู้น
เออ
บ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้น
บ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้
หัวสะพาน
ชนกัน
ไม่ถูก บ้านน้อง
บ้านพี่
อยู่บ้านพี่อยู่ทางนู้น
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาแล้วเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เพราะว่าเขาอยู่ทางนู้น
เอาใหม่หนึ่งสองสามบ้านน้องอยู่ฝั่งทางนี้ บ้านพี่อยู่ฝั่งทางโน้น หัวสะพาน
ตรงกัน
หัวกระได
เดี๋ยว
หัวกระไดชนกัน
จะไม่สนใจเราเลย
เสือ
เขาจะไม่ได้ยินเราเลยว่าเราอยู่สะพานทางนี้
โอ้ย
เสือได้ที่หลบมุมสวยมากเลย
ใช่
ตาชาม
อยู่ใกล้บ้านลุง
บ้านตาชาญนะ
อยู่บ้านลุง
พูดลุงบ้านตาชาญนะ
บ้านลุงแล้ว
แก้ไปเลยอุ้ย
แช่แวบแช่แวบแช่
ตึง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 ต้องถอน
อย่างซี่มันต้องถอนอย่างซี่มันต้องถอนอย่างซี่มันต้องถอน
ถอนยัง
ถอนยา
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 ยาอ่อนยาแห้ง
ยานวดบ้านลุง
โอ้เฮฮานะคะวันนี้เฮฮาฝนตก
เอาจุกตรงนี้จุกตรงนี้นี่นี่นี่ก็มา
มีหลายจุก
เสร็จแล้ว
เกือบแล้ว
ตอนนี้ก็เหลือจุกหนึ่งจุกสองจุกสาม
แล้วก็ตรงนี้ตอนเย็นแล้วก็มาเอาตรงนี้
พอดีเลย
ก็หมดเนาะ
เดี๋ยวเราเอาตรงนี้หมดเราขึ้นพักเที่ยง
ใช่
เนาะตอนนี้เราหลบ
โอ้นี่ใกล้เที่ยงแล้วเด็
ไม่ได้
ใกล้เที่ยงแล้วนะแม่
เพราะว่าเราลงสาย
โอเค
วันนี้คือ ช่างไม่ได้ทำงาน
โอเค
แม่ครัวเป็นอิสระ
โอเค
ต่างคนต่างกิน
โอเค
เนาะ
ใช่วันนี้
คือนายตัวเองเราคือนายของเราเอง
เราอยากกินอะไรเราก็
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องเอาหญ้าออกก่อนเพราะว่ามันเยอะ
ใช่
มันเยอะมากนะคะเป็นห่วง
แต่พูดถึงก๋วยเตี๋ยวยังมีอยู่กี่ห่อ
อ๋อนะคะ
อะไรห่อก็ไม่เป็นไรลูก
ไม่เผื่อว่าอยู่กี่ห่อก็จะได้ไปหั่นหมูยอไว้ให้เผื่อพี่น้องขึ้นจากนี้ปุ๊บก็กินเตี๋ยวเลย
จ้าวันเราก็เหลือก๋วยเตี๋ยวเจด้วยนะวันนี้เราห่อมาสองเผื่อเช้าเย็น
ขึ้นไปก็ได้
โอ้น้ำลายไหลแล้วนี่รู้สึกว่าป้าไทยบ้านแกจะน้ำลายยืดแล้ว
โอ้ยนี่ไงน้ำนี่เอามาให้แล้ว
อะไร
ลงได้แล้วบอกเสือ
เอาแล้วแอดชิดสั่งงานแล้วหัวหน้า
มาทางพี่
สาวๆอยู่ทางนี้
โอ้
สวอยู่นี่
แอดชิดนะอยู่ฝั่งทางนู้นนะบอกว่าลงงานได้แล้วทำงานได้แล้ว
สวอยู่นี่
มาด่วน
มาด่วน
โอ้โหถึงกับสำลักน้ำเลยทีเดียวสำลักน้ำเลยทีเดียวได้ยินว่าสว
ไม่ได้ยินเสียงเลย ไม่ได้ยินเสียงเลย
ขวดนี้ค่อยกินแล้วค่อยจะกินต่อเด้อ
ไปบัดนี้
โอ้โหสำลักกินเลย
เอากินเลยใครกินน้ำกินเลยเอามาแล้ว
ลุยต่อพี่น้องเอ้ย
ไปทำงานต่อลุย
ลุยต่อลุยต่อนะคะ FC
เอาแล้วฝนหยุดตกแล้วนะ FC ฝนหยุดแล้วเราได้เวลาลุย
ไปตีหน้ากระดานโป๊ะตีให้แตกนะคะ
โอ้โหลุยต่อนะ FC
ต่อไปนะคะก็พี่น้องยูทูบเบอร์ก็ลงต่อนะคะลุยต่อนะคะแม่
ลงต่อฮะตอนนี้
ลุยต่อกันเลย
ทิน เด็กหญิงทินลงอันดับแรก
ลงแล้วลงแล้วลงไปแล้วนะฮะ
นี่นะคะเด็กหญิงดาด้าลงอันดับสอง
เย้หมายเลข2หมายเลข 2
ลงประกวดอีกแล้วต่อไป
หมายเลข3ลงไปแล้ว
เด็กหญิงละนี่กำลังจะลงบันไดนะคะโอ้โห
นะ โอ้โหโชว์ขาอ่อนด้วยงานนี้โอ้โห
ว้าวโชว์ขาอ่อนเลย
ไม่เคยเห็นขาอ่อนแยละเลยฮะงานนี้โชว์นะ
นี่นะคะ เดี๋ยวได้
โชว์
เดี๋ยวเปียกเลยนี่ลูก
ลงหล่ม
ไอ้นี่ยาวเด้อ
โอเค <laughs> เดี๋ยวขาอ่อนลงหล่ม
โอ้ขาอ่อนยายละนะ FC โอ้โหไม่น่าเชื่อ
เดี๋ยวเจอหล่ม
หมดแล้วนะนี่
เลย นะฮะตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะคะ
เดี๋ยว
FC
นี่นะคะเนาะก็เป็นความสนุกสนานนะคะ FC นะคะ
และเบอร์ 4ของเรา ป้าไทยบ้านนะ
เบอร์4เด็กหญิงท้ายบ้าน
บ้านนะคะเดี๋ยวเด็กหญิงแอนก็จะลงนะฮะเดี๋ยวอัดคลิปก่อน8 นาที
นี่ อ่ะ นี่นะคะก็อ่ะตามลำดับลงไปนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปถอนกระจุ้มนั้นนะกระจุ้มนั้น
นี่นะคะ
ถอนหญ้านะคะ
เอาเขาไปไหนกัน
ด้วยนะคะ FC เด็กหญิงดาด้า
เอาไปอีกแล้วเมื่อกี้วิ่งหืดขอบลุกขึ้นมาเลยนะคะ
ขายหน่อไม้ขายขาอ่อนนะคะ ไม่ได้ขายขาอ่อนค่ะขายขาอ่อน
ขาอ่อนหรือขาอ่อน
เอาเขาพากันไปไหนกันหมดเนี่ย
ขาอ่อนค่ะ
เขาไปไหนกันเขาไปกินข้าวหรือเปล่า
ขายกล้วยนะคะ
โอ้ดูยูทูบเบอร์เรานะ แต่ละคนสตาร์ทรถออกไปหมดแล้ว เขาไปไหนกัน
เขาเรียกเรานะ เขาเรียกเรานะเมื่อกี้
เรียกไปไหน
เอาจริงเหรอเขาเรียกไปไหน
ไม่รู้สิ
อ้าว ก็ไม่รู้ไม่เป็นไรเราอยู่นี่แหละเราอยู่ทำงานนี่แหละ
เราทำงานเขาไม่เป็นเนาะ เขาก็เรียกว่าไปไหมไปไหม
อ้าวจะรู้ไหมว่าไปไหมไปไหม
เขาจะเรียกเราไปทำไม
นั่น
เขาก็เรียก
นั่นไงไปหมดแล้ว
ตึงตึง ตึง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 
ไปหมดแล้ว
เขาไปไหนกันจ๊ะ แอดเสือไปไหนเนี่ย อัดคลิปก่อน
ให้โทรถามเขาหน่อยสิว่าเขาไปไหนกัน
เขาไปไหนกัน
เสือก็ไม่รู้เหมือนเรานี่ล่ะ
เสือก็ไม่รู้เหมือนเรานี่แหละ
เสือยังไม่รู้อะไรเลย
เขาไม่รู้ไปไหนกันโอเคก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เสือยิ่งไม่รู้อะไรเลย
Subscribe ช่องแอนฟามิลี่ฝากช่องเปิดสายและน้องฟังกกอกฝากสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ โอ้โหแดดร้อนเลยเนาะ
ร้อนนี่ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีนะคะ